ช่องนิยายเสียงมหาศึกล้างพิภพต่อจากบท16 ตอนที่28สถานการณ์ที่ไม่เสถียรรีบออกจากหอคอยดาวจักรพรรดิหยกดำยิ้มซีไอเวยกล่าวฉันต้องจ่ายเงินจำนวนมากพอสมควรเพื่อพาคุณไปอย่างไรก็ตาม หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เราไปที่สตาร์ทาวเวอร์ด้วยกันรางวัลของฉันจากทวีปหลักหยานจี เริ่มเล็กลงเรื่อยๆไปต่อดีกว่าไปที่สตาร์ทาวเวอร์อาจสมบัติอยู่ที่นั่นคุณก็มาด้วยหรอชื่อเว่ยกา พยักหน้าก็ดีที่คุณมาสถานที่ในสงครามนอกพื้นที่ถูกแยกออกตามระดับอันตรายทวีปหลักหยานจี ถือเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดสำหรับพวกมนุษย์ที่26อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับสนามรบที่7ทั้งหมดแม้ว่าทวีปหลักหยานจียังคงถือว่าอันตรายมาก แต่ก็มีอีกแห่งที่อยู่เหนือมันจุดที่อันตรายที่สุดคือสตาร์ทาวเวอร์ สตาร์ทาวเวอร์อยู่เหนือระดับหนึ่งจักรพรรดิจำนวนมากรวมตัวกันที่นั่น และเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าอ่อนแอมากที่นั่นถ้าอย่างนั้น มาดูกันว่าเราจะจัดการกับจักรพรรดิปีกสีเงินได้อย่างไรจักรพรรดิหยกดำกล่าวว่านอกจากนี้ เราควรหารือเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของสินค้าของเขาและอื่นๆวิธีนี้จะช่วยแก้ปัญหาที่เราอาจจะพบในภายหลังฉือเว่ยกักล่าวครับซีไอเว่ยยิ้มและพยักหน้า ซีไอเว่ยพูดคุยกับจักรพรรดิทั้งสองที่เขาเชิญเกี่ยวกับวิธีการจัดการกับจักรพรรดิปีกสีเงินและการแจกเจ ไอสมบัติของเขา55ตามแผนหลักและแผนสำรองทั้งสองของเรา จักรพรรดิเงินจะต้องถูกผนึกอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะไม่ตายก็ตามเห็นได้ชัดว่าซีไอเว่ยตื่นเต้นมาก เขาจู่ๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเผยให้เห็นความตกใจและความโกรธซีไอเว่ยซีไอเว่ย จักรพรรดิทั้งสองมองมาที่เขารู้สึกมีบางอย่างผิดปกติฉันเสียใจที่ต้องพูดแบบนี้ซีไอเว่ยลุกขึ้นยืน ดวงตาของเขาพยายามอย่างมากที่จะระงับความโกรธในขณะที่เขาส่ายหัวเราไม่สามารถจัดการกับเขาได้ในตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นจักรพรรดิทั้งสองเริ่มโกรธเขาหลอกลวงพวกเขาเหรอแผนถูกกำหนดแล้วการกระจายสมบัติเสร็จสิ้น และทุกคนก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวตอนนี้ยังเริ่มไม่ได้บนนั้นแสดงพื้นที่ทั้งหมดที่ซีไอเว่ย กำลังสแกนอยู่บนหน้าจอนั้นสัตว์ร้ายปีกสีเงินขนาดใหญ่กำลังบินผ่าน ทันใดนั้นเงาครึ่งใสที่สวยงามก็ปรากฏขึ้นและกระจายพลังงานอมตะของมันเกี่ยวกับจักรพรรดิปีกสีเงินฟิว ฟิวพวกเขาหายไปกลางอากาศ teleport เหรอจักรพรรดิทั้งสองขมวดคิ้วถูกต้อง teleport ซีไอเว่ยกัดฟันของเขา จักรพรรดิปีกเงินที่น่ารังเกียจนี้เจ้าเล่ห์เกินไปฉันตามเขาไปอย่างลับๆและเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรของเขาจริงๆ teleport นี้อยู่ไกลจากรัศมีการตรวจจับของเครื่องสแกนของฉันฉันไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน จักรพรรดิหยกดำและวิญญาณแห่งความตายสลับกันมองอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามคุณสองคนคงไม่สุภาพมาก ไอ้สารเลวไอ้สารเลวซีไอเหวยตบโต๊ะอย่างโกรธจัดกัดฟัน เขาหนีไปได้จริงๆ ตราบใดที่คุณอยู่ในทวีปหลักฉันจะไม่ให้โอกาสคุณอย่างแน่นอน ด้วยพันธมิตรนับไม่ถ้วนที่กำลังมองหาคุณ ในขณะที่เราค้นพบที่อยู่ของคุณเจ้าจะทำเพื่อซีไอเวย แจ้งพันธมิตรจำนวนมากทันทีโดยส่งเงินรางวัลสำหรับที่อยู่ของเขาภายในขอบของทวีปหลัก มีเงาสองเงาปรากฏขึ้นกลางอากาศเหนือทะเลสาบที่เย็นเยือก ตัวที่ใหญ่โตเท่าภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดเงิน มันเป็นสัตว์ร้ายปีกสีเงินขนาดใหญ่ เงาเล็กๆ นั้นเป็นผู้หญิงสูง10 เมตร ที่มีปีกเป็นหมอก เธอมีเสน่ห์ด้วยร่างกายที่โปร่งใสครึ่งหนึ่งที่คลุมด้วยชุดคลุม เธอมีผมและตาราวกับคริสตัลราวกับคริสตัลที่ลึกราวกับมหาสมุทร สัตว์ประหลาดเขาทองจ้องไปที่จุดเล็กๆ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ การช่วยคุณครั้งนี้ทำให้ฉันได้ธาตุผสม10 ล้านอย่างง่ายดาย หากคุณต้องการความช่วยเหลือที่คล้ายกันในอนาคตโทรหาฉันวิธีนี้ง่ายกว่าการฆ่าเจ้าหน้าที่จุดสุดยอดมาก ปีกใสกระพือปีกและดวงตาของเธอเหมือนน้ำ ถ้าไม่มีอะไรแล้วจักรพรรดิปีกเงินฉันจะไปสัตว์ประหลาดเขาทอง พยักหน้าวิธีหาเงินที่ดีคืออะไรจักรพรรดิปีกเงินก็หายไปในทันทีเช่นกัน ชุดเกราะสีดำหลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นในทะเลสาบ เขาอดไม่ได้ที่จะพูดพึมพำ10 ล้านองค์ประกอบในคราวเดียว อาจารย์ของฉันมีมากมายเพียงนั้นการใช้จ่ายเงินเพื่อกำจัดภัยคุกคาม หลังจาก teleport ไป1 ปีแสง ซีไอเวยหาฉันไม่ได้อย่างแน่นอน หลัวเฟิงคิดเมื่อเขาอนุมานว่านักรบหุ่นยนต์จะไม่มีวันยอมแพ้ ตามเขาจากระยะไกล เขาตัดสินใจใช้เงินทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือ แม้ว่าเขาจะสามารถให้จักรพรรดิผู้กระหายเลือดรุ่นที่3มาช่วยได้ แต่เขาไม่ได้อยู่ในสนามรบนอกเขต และซีไอเวยจะคอยจับตาดูการเคลื่อนย้ายดินแดนอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จากระยะไกล มันจะเปิดเผยตำแหน่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้คนอื่นเห็นได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นหลัวเฟิงจึงค่อนข้างจะใช้เงินและหาคนที่สามารถใช้ teleport จากค่ายมนุษย์ได้ ให้พันธมิตรของเขา teleport พาเขาออกไป ง่ายมากเพียงแค่ teleport โดยไม่ต้องต่อสู้ ดังนั้นค่าใช้จ่ายจึงไม่จำเป็นต้องสูงเกินไป ธาตุผสม10 ล้านเป็นปริมาณปกติ ถ้ามันต่ำเกินไป นักรบที่สามารถ teleport ได้จะไม่รบกวนมัน ราคานี้เป็นราคาปกติ ถ้าเขาต้องการให้พันธมิตรออกมาสู้กับมัน ราคาก็จะสูงขึ้นมากหือ หลัวเฟิงพลิกมือ ปีกสีเงินขนาดเท่าเมล็ดงาขนาดเล็กปรากฏขึ้นและรวมเข้ากับร่างกายของเขา เขาเติบโตปีกคู่หนึ่งสีของพวกมันเปลี่ยนไปเล็กน้อย นี่คือสมบัติที่แท้จริงการเปลี่ยนสีทำได้ง่ายมาก หลังจากผสานกับปีกชี้หูแล้วหลัวเฟิงก็ให้พลังงานอันทรงพลังออกไป พลังงานของเจ้านายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยปีกคู่นั้นอย่างสมบูรณ์เขากลายเป็นเทพปีกดำทันทีไปกันเถอะ หลัวเฟิงได้เลือกยานระดับ C9 จากยานจำนวนนับไม่ถ้วนของเขาและนั่งในนั้นและจากไปอย่างรวดเร็วยานบินข้ามทวีปหลักหลัวเฟิงหลัวเฟิงเสียงของบาบาตะดังขึ้นในใจมีข้อสังเกตสำคัญที่คุณควรเห็น นี่คือบทสรุปของสิ่งที่เครื่องสแกนหยิบขึ้นมาเป็นกลุ่มของอมตะจากเผ่าพันธุ์อื่นพูดคุยกันในระยะทาง920 ล้านกิโลเมตรถึงหลัวเฟิงนั่งอยู่ในห้องควบคุมของเขาและมองไปที่หน้าจอที่แขนของเขา ทันใดนั้นก็มีการถ่ายทอดเสียงสนทนาของคนตาย3คนอัญมณีคราม50ล้านฮิฮิช่างมากมายเหลือเกิน อัญมณีสีคราม50ล้านชิ้นเพียงเพื่อเปิดเผยพิกัดของจักรพรรดิปีกสีเงินเมื่อได้รับการยืนยัน เราก็จะได้รับอัญมณีคราม50ล้านชิ้นค่าหัวนี้มาจากไหน รางวัลสำหรับข้อมูลสูงแน่ๆคนผู้นี้รวยเกินไปไม่ใช่หรือใครจะไปรู้ ไม่ว่าใครก็ตามที่ส่งเงินรางวัลนี้ออกไปย่อมไม่กล้าหลอกลวงเรานี่เป็นการออกอากาศสาธารณะหลังจากนั้น และพันธมิตรจำนวนนับไม่ถ้วนจะรู้เรื่องนี้ถ้าเขากล้าที่จะหลอกลวงเราไม่จ่ายทีหลัง มันจะขุ่นเคืองไปทั้งหมดพันธมิตรจักรพรรดิปีกเงินผู้น่าสงสาร จักรพรรดิปีกสีเงินนี้จะพบว่ามันยากที่จะเดินทางไปทั่วทวีปหลักหยานจี เมื่อดูรายละเอียดของเครื่องสแกนหลัวเฟิงก็ขมวดคิ้วหลัวเฟิงศัตรูตัวนั้นยังไม่ยอมแพ้ บาบาตะสื่อสารเป็นอย่างที่คาดไว้ฉันขโมยยานอันสำคัญของเขามา มันเป็นส่วนสำคัญของเขตเก้าเทพสมบูรณ์หลัวเฟิงเย้ยหยันอย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นการออกอากาศสาธารณะของรางวัลสำหรับพันธมิตรหุ่นยนต์ในทวีปหลักหยานจี ดูเหมือนว่าพังคนนี้ได้เตรียมการสำรองและมีความมั่นใจในการจัดการกับฉันมิฉะนั้น เขาจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะด้วยสิ่งนี้ดูเหมือนข้าจะเปิดเผยสัตว์อสูรเขาทองไม่ได้สักระยะ ข้อควรระวังเป็นสิ่งสำคัญบาบาตะเน้นย้ำหลัวเฟิงพยักหน้าเขาชัดเจนมากว่าศัตรูพร้อมที่จะรับเขา เขาแค่รอโอกาสเท่านั้นเวนเครื่องสแกนของฉันมีอ่อนแอมากเกินไปเมื่อเทียบกับเขามิฉะนั้น ฉันจะไม่อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อสแกนเนอร์ของฉันล้ำหน้ากว่าเขาฉันสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ หลัวเฟิงกัดฟันฉันรอช้าไม่ได้แล้วฉันจะไปที่ค่ายที่26ตอนนี้และหาวิธีให้ได้ราคาสูงสำหรับไอเทมของฉันด้วยความมั่งคั่งเพียงพอ ฉันสามารถซื้อเครื่องสแกนที่ดีกว่านี้ได้สู้ ยานอวกาศออกจากทวีปหลักอย่างรวดเร็วการเดินทางกลับไปยังค่ายที่26นี้จะใช้เวลา1 ปีครึ่งกว่าจะถึงระหว่างทางณจุดท่องเที่ยวในทวีปหลักหยานจีใกล้กับหลิวเฟิงเวง พื้นที่ระลอกคลื่นและเรือใบมีดสีดำปรากฏขึ้นเสร็จแล้วนายท่าน เราจะใช้เวลาอีก6 วันกว่าจะไปถึงพื้นที่รอบนอกของทวีปหลักมีเศษชิ้นส่วนจำนวนมากที่นั่น แม้แต่เศษของทวีปหยานจีก็ใหญ่มากมันจะใช้เวลานานในการบินมันจะต้องใช้เวลา ประมาณ1 หรือ 2 เดือนของการบินเพื่อไปยังทวีปหลักผืมรูปปั้นหินสีดำเหมือนเด็กๆให้พลังงานมืดเขาจ้องมองไปที่พื้นที่อันกว้างใหญ่ผ่านยานทวีปหลักหยานจีเป็นก้าวแรกของฉัน เด็กหนุ่มชุดดำพูดเบาๆขณะที่เรือของเยาวชนนี้เดินทางข้ามจักรวาลการแสดงออกของหลิวเฟิง เปลี่ยนไปนังยานของเขาที่นั่นหลัวเฟิงหันมาอย่างดุเดือดจ้องไปที่จุดเดินทางอย่างหนักสายตาของเขาดูเหมือนจะผ่านอุปสรรคของอวกาศ มองไปยังจุดที่ห่างไกลที่นั่นสมบัติหลัวเฟิงรู้สึกว่าทุกเซลล์ในร่างกายของเขาสั่นด้วยความตื่นเต้น เกือบจะเหมือนกับขอทานที่หิวโหยนับไม่ถ้วนเห็นอาหาร ความโกลาหลจากทุกเซลล์ในร่างกายของเขาพวกเขาทั้งหมดล็อกในทิศทางนั้นหลัวเฟิง ดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างข้างหน้าในจุดเดินทางนั้น สมบัติที่ทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายกระโดดอยู่ที่นั่น ความรู้สึกนี้คล้ายกับทหารและชุดเกราะทั่วไปการเต้นของหัวใจของหลัวเฟิงเพิ่มขึ้น แต่แม้ชุดเกราะทั้งสองก็ไม่เคยทำให้ฉันสั่นขนาดนี้มาก่อนความรู้สึกนี้แข็งแกร่งมากแม้อยู่ไกลกัน มันเกินความสำคัญของชุดเกราะทั้งสองมากอย่างแน่นอนหลัวเฟิงกระแอมในลำคอมันคืออะไรกัน